เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นเจ้าภาพจัดประชุมเครือข่ายสภาคณบดี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เป็นประธานเปิดการประชุมออนไลน์ พร้อมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติโยธาทิพย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กล่าวต้อนรับ โดยมีผู้บริหารจากคณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ คณาจารย์บุคลากร เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ลินลาอดุลยศาสตร์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากล่าวว่า การจัดประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ รวมถึงยกระดับมาตรฐานในการผลิตบัณฑิต การวิจัยและการบริการวิชาการที่ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานและท้องถิ่น รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการผลิตบัณฑิตทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในทุกระดับ การวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เหมาะสม การส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพชั้นสูง การสอนและการให้บริการทางวิชาการแก่สังคม ปรับปรุงถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยี ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ผลิตครูและส่งเสริมวิทยาฐานะครูทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านวิชาการและกิจการนักศึกษาของคณะ นอกจากนี้ยังมีการบรรยายในหัวข้อเรื่องยุทธศาสตร์และแพลตฟอร์มสู่การจัดสรรงบประมาณวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับมหาวิทยาลัยกลุ่มราชภัฏ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม การบรรยายหัวข้อเรื่อง เป็นศาสตราจารย์ไม่ยากอย่างที่คิด ชาวราชภัฏทำได้ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิยะ โควินทวีวัฒน์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม พร้อมทั้งศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา โสภิญญาคุณภักดี รายงาน